น้องโฟกี้กับน้องเบลลี่มารอพี่เฟิร์นแล้วนะ เห็นไหมคะ โฟกี้กับเบลลี่มาปฏิบัติหน้าที่แล้ว ลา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  อามาไก่เล่านา มันดื้อแท้นา ไม่อยู่นิ่งนิ่ง น้องเบลลี่นอน รออยู่ตรงนั้น น้องโฟกี้นั่น อึดอัดจริงหนอ น้องโฟกี้ยัง ไม่ได้ร้องเลยอุ้ย <laughs> นั่งรอเฉยๆไปลูกเอ้ย จะไปตะโกนเรียกพี่เขาได้ยังไง เกรงใจพี่เขา เฮ้ย อาหมาน้อยมันทำอะไร อย่าไปกัดรากไม้ มันก็จะ ขาด ตายฉะนั้นต้นโนหมาโอ้ยไอ้ต้นไม้ไหม อุ้ย แบบนี้ก็มี ใครนี่ ใครคะ ไอ้น้องน้องน้องโฟกี้ค่ะคุณแม่ค่ะ อายะ เห่าแม่อีกด้วย ดูน้องสิน้องไม่ไม่เห่าเลย น้องเบลลี่ไม่เห่าเลยลูก เบลลี่น่ารักโจนดูดูดูเอาอะไรมากัดนะ รากไม้บอกหรืออะไรโอ้ย รากไม้ เอารากไม้มากัดอีกแล้วลูกคอย กัดรากไม้เลยบ่ลูกบอ ไหน <laughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพักดีกว่าค่ะ ขอพักก่อนนะคะคุณแม่ ขอพักก่อนนะคะพี่เฟิร์น นั่งลงแล้วค่ะ